เปิดดวงชะตาเพื่อนๆที่เกิดในราศีตุลนะครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาวราศีตุลทุกท่านเลยนะครับ ก็หากใครอยากทำวอลเปเปอร์สวยๆแบบนี้สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ คุณจะได้วอลเปเปอร์เลิกเปลี่ยนคาถาที่ควรสวดเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเอง โอเค เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เกิดในราศีตุลนะครับ ดวงชะตาเดือนธันวาปี หกหก ของท่านเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ดาวประจำตัวก็คือดาวพระศุกร์เนี่ยโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะครับ เกษตราธิบดีเนี่ยคือดวงแข็ง ดวงแรง ดวงดี ดวงเฮงนะครับ ทำการสิ่งใดให้รีบทำในเดือนนี้นะครับ มีโอกาสสูงมากๆที่ท่านจะประสบความสำเร็จ รุ่งเรือง ร่ำรวย สมดังใจปรารถนานะครับ คนที่เกิดราศีตุลเนี่ยน้ำขึ้นให้รีบตักนะครับ ก็ ถ้าท่านไม่อยากพลาดโอกาสดีๆแบบนี้ เดือนสุดท้ายของปีคือเดือนแห่งการกอบโกยของท่านนะครับ ต้องตั้งใจทำงานพัฒนาตัวเองนะครับ แล้วท่านจะมีโอกาสสูงที่จะประสบความสำเร็จ การที่ดาวประจำตัวของท่านเดินเป็นเกษตราธิบดีเนี่ย ปีหนึ่งเนี่ยเฉลี่ยมีแค่สองครั้งเท่านั้นนะครับ แต่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยไปลงในภพมรณะนะครับ ก็คือไปเป็นเกษตรในราศีพฤษภซึ่งลงภพมรณะนะครับ ก็พูดง่ายๆพูดตรงๆเลย ถ้าดาวจะเดินเป็นเกษตรดีที่สุดในรอบหนึ่งปีนะครับ ก็คือ ช่วงเดือนธันวาคมนี้แหละนะครับ ดาวศุกร์เป็นเกษตรอยู่ในราศีตุล ดาวศุกร์อยู่กับตัวเอง เราเข้มแข็งมีกำลังดวงมีอำนาจนะครับ ดวงมีพลังมาก ให้ตั้งใจทำมาหากิน สร้างงานสร้างอาชีพให้ดี ใครค้าขายก็ ต้องมีลูกเล่นนิดนึงนะครับ มีการหยอกล้อกับลูกค้าสนุกสนานเฮฮาบ้างนะครับ หรือใครที่ทำออนไลน์ก็พัฒนาคอนเทนต์ตัวเองต่อไปนะครับ จะได้ร่ำรวยรับทรัพย์นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เกิดในราศีตุลทุกท่านเลยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่เกิดราศีตุลดวงเรื่องการเงินของท่านก็ถือว่ายังดีนะครับ ดาวอังคารเจ้าเรือนกดุมภะโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีอยู่หนึ่งปีเนี่ยเฉลี่ยเนี่ยถ้าเดินสวยๆอย่างเงี้ยมีครั้งเดียวนะครับ ถึงแม้จะมีดาวอาทิตย์นะครับที่เป็นคู่ศัตรูเข้ามาเนี่ยก็อาจจะมีอุปสรรคปัญหาบางสิ่งบางอย่างก่อนที่จะ ได้นะครับ เรียกได้ว่าก่อนจะได้เนี่ยอาจจะต้องลงแรงเหนื่อยไปแก้ปัญหาลูกค้านิดนึงนะครับ ถึงจะได้เงินได้ทองนะครับ แต่ก็ยังดีนะครับ เพราะว่างานเนี่ยทำให้เรามีความหมายงานทำให้เรามีคุณค่านะครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่องการเงินของคนที่เกิดราศีตุลเนี่ยอาจจะต้องไปแก้ปัญหาและอุปสรรคบางสิ่งบางอย่างก่อนนะครับ จึงจะได้เงินได้ทอง แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ได้เสียหายอะไรเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เพื่อนๆที่เกิดในราศีตุลเรื่องหนึ่งที่ต้องระมัดระวังเนี่ยคือ เรื่องให้ระมัดระวังในการใช้ชีวิตอย่าประมาทโดยเด็ดขาดนะครับระวังเรื่องของมีคมอุปกรณ์ช่างแล้วก็การเดินทางให้ดีนะครับแล้วท่านจะ ปลอดภัยนะครับ จะใช้ของมีคมอะไรจะทำอะไรต้องระมัดระวังนะครับแล้วชีวิตท่านถึงจะปลอดภัยจากของพวกนี้นะครับดังนั้นเนี่ยจะทำการสิ่งใดก็ขอให้เพื่อนๆที่เกิดในราศีตุลเนี่ยปลอดภัยไว้ก่อนนะครับอย่าเอาความถนัดเดิมเรานะครับบางคนเนี่ยคิดว่าโอ๊ยไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องป้องกันไม่ต้องอะไรนะครับคือบางทีใช้อุปกรณ์ช่างอะไรพวกนี้มันต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะครับก็เพื่อนๆที่เกิดราศีตุลเนี่ย safety first ด้วยนะครับอันนี้เป็นกำลังใจให้นะอันนี้ผมเป็นกำลังใจและอวยพรให้นะครับในเรื่องของความรักนะครับความรักเนี่ยสำหรับใครที่ยังโสดนะครับดวงชะตาเนี่ยมีโอกาสได้เจอแฟนที่ดีนะครับได้เจอแฟนที่มีศีลธรรมมีคุณธรรมนะครับมีโอกาสได้คุยกับคนที่อาจจะอายุมากกว่าเราอาจจะมีการศึกษามากกว่าเราหรือฐานะดีกว่าเรานะครับเป็นคนที่มีศีลธรรมมีคุณธรรมแต่ว่าตัวเราก็ต้องเลือกดีๆด้วยนะครับเพราะทุกวันนี้การติดต่อสื่อสารง่ายกว่าสมัยก่อนมันมีโซเชียลมีเดียเขาทักเราเราทักเขานะครับใครที่ยังโสดเนี่ยก็ดูให้ดีๆนะครับแม้ดาวเดินสวยแต่ก็ต้องระมัดระวังนะครับมีสติเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับ พระพุทธเจ้าท่านบอกไว้แล้วว่ามีสติเสมอนะครับยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมดีที่สุดนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่เกิดราศีตุลคนที่โสดก็เลือกคนให้ดีมีเกณฑ์จะได้เจอคนที่ใช่มีโอกาสที่จะมีแฟนสายเปย์มีโอกาสที่จะมีแฟนดีๆกับเขานะครับส่วนคนที่มีแฟนแล้วนะครับก็เดือนนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะถูกแฟนเปย์มีโอกาสที่จะมีแฟนใจดีนะครับแฟนเดือนนี้จะใจดีกับคุณนะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะครับพยายามอย่าใช้อารมณ์ซึ่งกันและกันอย่าลงไม้ลงมืออย่าทำอะไรที่รุนแรงนะครับในช่วงต้นเดือนธันวาคมนะครับดาวจันทร์นะครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะนะครับเดินสวยได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะครับจากนั้นเนี่ยก็จะโคจรเป็นปทุมเกณฑ์กับท่านนะครับเรียกได้ว่าช่วงต้นธันวาเนี่ยกอบโกยให้สุดตั้งใจให้สุดลงมือทำให้สุดนะครับจะลุยก็ลุยจะทำก็ทำจะทำอะไรเนี่ยเอาให้มันสุดสักอย่างหนึ่งนะครับอย่าอ่าบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องทุ่มเทกับเรื่องงานเป็นหลักนะครับจะดีกับตัวท่านเองนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เกิดในราศีตุลนะครับส่วนดาวมฤตยูนะครับอยู่ในภพมรณะอยู่นะครับก็ทายได้ว่า จะมี เทวดาคุ้มครองรักษานะครับ องค์เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคอยคุ้มครองรักษานะครับ คนไม่ดีเนี่ยจะแพ้ภัยตัวเอง ข้อดีคือดาวมฤตยูจะอยู่ตรงนี้ประมาณเจ็ดปีนะครับ ก็คือคุ้มครองดวงชะตาท่านได้ดี แต่ว่ามีข้อแม้นะครับ ท่านห้ามทำไม่ดีกับคนอื่นก่อนนะครับ จำไว้เลย จำคำนี้ ท่านต้องห้ามทำไม่ดีกับคนอื่นก่อน ทั้งกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม บางทีเราเจตนาไปยั่วยุเขาอย่างเงี้ย อันนี้ก็ไม่ได้นะครับ มันเป็นมโนกรรมนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนที่เกิดราศีตุลคิดดี ทำดี พูดดีไว้เสมอนะครับ แล้วดวงชะตาของท่านจะยิ่งแข็งแกร่ง คนคิดร้ายมีอันต้องแพ้ภัย ส่วนพระราหูเนี่ยก็เรียกได้ว่าอยู่ในภพที่ไม่ให้โทษท่านนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกไปฮะ คล้ายๆกับพระมฤตยูเลยคือเราห้ามทำความไม่ดีนะครับ ทำแต่สิ่งดีๆ เดี๋ยวคนไม่ดีอ่ะเขาจะแพ้ภัยจะโดนกรรมของเขาเองนะครับ ฉะนั้นคนที่เกิดราศีตุลสิ่งที่ท่านควรทำคือหนึ่งนะครับ สวดมนต์นั่งสมาธิกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับ สวดมนต์กรวดน้ำอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวร ถ้าได้ทุกวันยิ่งดีนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ขอขมากรรมทุกวันนะครับ เคยล่วงเกินผู้ใดในอดีตชาติ จนถึงปัจจุบันหรืออาจจะมีในอนาคตก็ขอขมากรรมนะครับ ขอให้ท่านอโหสิกรรม ถ้าท่านอโหสิกรรมให้ดวงเปิดดวงแข็งดวงแรงดวงดีเลยนะครับ สุดท้ายผมขออวยพรให้คนที่เกิดราศีตุลรุ่งเรืองร่ำรวยประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ โอเค ก็ผมขอตัว ลาไปก่อนเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วก็ถัดๆไปนะครับ วันนี้ขอสวัสดีครับ